12บอกอุ้ยบ่มัก12ข่อยว่า
เออ เออ
เด้อ
บ่มัก12
เออ
โอ้บัดเพิ่นให้เพิ่นบ่เอา
บ่
บัดโตเพิ่นบ่ให้เพิ่นไปเอา
นี่ล่ะ ไปซื้อ11บนอย่างเดียว
โอ้
บอกว่าบอกมึง
โอ้ยเหลือใจเจ้าของ
<laughs> ก็เหลือใจเจ้าของก็สั่นคุณแม่ยอมครับ
งวดนี้เอาคัก
สิได้มา
ครับผม
ๆเพิ่นให้คักๆเอาแล้ว
ให้เอาแล้วอันบ่
จักสิเป็น
หารถมา
เลขท้ายตัวหน้าตัวหลังบ่จัก
ให้เขารถจอดเอง
ครับผม
จักสิเป็นเลขล่างเลขบนบ่จัก
ให้เขารถมาจอด
ให้พิจารณาเอาเนาะแม่เนาะ
พิจารณาเอาผู้ซื้อ
ครับผมเอา
เพิ่นให้สั่นล่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ มื้อนี้ก็มีชื่อนึกรับเนาะครับเนาะแนะนำสิ่งของมาให้น้องนุ เนาะครับเนาะพร้อมขอบคุณยายหลายคนครับ FC ครับ แนะนำของนำหยังมาเนาะครับเนาะ มามอบให้น้องนุเช่นเคยเด้อครับเด้อ FC ครับคือว่าตั้งใจแล้วมื้อนี้สิมาถ่ายรถให้น้องนุครับ FC ครับ แต่ว่ารถบ่ทันได้มาเนาะครับเนาะจักว่ารถอยู่ไสติดต่อรถบ่ทันได้ครับก็เลยเอาแตะของมอบให้น้องนุก่อนเวลารถมาเดี๋ยวค่อย มาถ่ายอีกทีหนึ่งครับ FC ครับเพราะว่าติดต่อเพราะว่าผู้เพิ่นไปนำรถอยู่นี่คือเป็นมอมพระนะครับหลวงพี่นะ เพิ่นไปนำรถอยู่บ่ทันใดครับ FC ครับ ก็ติดต่อผู้เอารถไปเห็นบ่ทันใดเนาะครับเนาะก็เลยต้องถ่าเพิ่นก่อนครับ FC ครับก็ มื้อนี้ก็ยินดีนำเนาะครับเนาะในน้องนุมาหาน้องนุอีกครั้งหนึ่งครับ FC ครับได้พร้อมกับ ได้เอาสิ่งของมามอบให้กับคุณแม่คุณยายหลายท่านหลายคนครับ FC ครับ แล้วก็ทาง หลายอันหลายอย่างเนาะครับเนาะแห่งว่ามื้อนี้ได้มา แต่แนวอยู่ในกินครับข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มต่างๆเนาะครับเนาะ แล้วพร้อมกับเงินนิดหน่อย มาให้ น้องนุครับ FC ครับแต่ว่า คือแต่ก่อนนี่ก็สิพามา ขอเลขอยู่นี่แหละครับ FC ครับค้อนที่ว่าเพิ่นผูกคอตายนี่ล่ะแต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นบ่ทันได้ อันมีเวลาว่างเนาะครับเนาะผู้เพิ่นสิพามาขอกับ FC ครับก็เลย ถ้างวดหน้าเนาะครับเนาะงวดหน้า งวดนี้เอาของมามอบให้น้องนุก่อนนะครับเนาะ FC ครับ ก็ เอา ถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะว่าจักหน่อยก่อนว่ารถสิมาทันบ่ครับ FC ครับ
เจ้าร่วมเมื่อซะ
เอาเอา FC ครับ
เจ้าลูก
ไปลงมา
บัดนี้ก็
เจ้ากับพ่อสวัยก็ได้ดอก
คุณแม่เพิ่นสิ เอา ของมอบให้น้องนุเนาะครับเนาะมีข้าวสารอาหารแห้งต่างๆครับ FC ครับ
เออมอบของมอบหยังแล้วก็แล้วแล้วล่ะ
เบิ่งไข่เด้อเก็บดีๆเด้อลูกเด้อไข่
เอา ครับ
เอาไหมมันลงไหม ไข่ระบอกเขาไว้
ครับผมนะอันนี้บัดนี้คุณแม่เพิ่นสิมอบของให้กับน้องนุเนาะครับเนาะ
อ้าวแจ้งมาเป็นสักขีพยานมานำกัน
เอาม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 า
เอามาหลายๆคนครับอย่าเฝ้าไปเด้อ
เอามาหลายๆมามอบหลายๆคนลง YouTube
เออ
พอไหว
ครับ
ให้ของนะ
หาของไว้ให้
ปัจจัยนิดๆหน่อยๆไว้เติมน้ำมันรถเด้อลูกเด้อ
ข้าวสารอาหารแห้ง ของ เอาไปไว้เป็นค่าใช้จ่ายที่ไปติดต่อรถขึ้น
ค่าใช้จ่ายติดต่อคืน
นะครับ เอา
บ่หลายดอก
สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดบุญร่วมกันหลายคนเนาะครับเนาะ คุณแม่ชีทั้ง
ข้าว
คุณแม่
ข้าวสารอาหารแห้ง
เพิ่นมาครับ
มีหมดผงชูรสยาสีฟัน
โดยการนำทีมของแม่ชีลึกลับเด้อครับเด้อ FC ครับ
น้ำหมอกน้ำมันมีหมดแล้วลูก
เอา
กิน
ทุกสิ่งอย่างเอาไว้นี่ก็ให้น้องเพิ่นเก็บเมียนเอาบัดนี้เนาะ
ให้มันทัน ของ ไป
ครับ
เอาไล่สนให้หลายๆนะเด้อมาเฮ็ดบุญสร้างโบสถ์ซอยวัดป่าสามกษัตริย์
ครับ ครับผม โอ้ยสาธุสาธุคือเอาครับผม
แน่ โบสถ์ให้โบสถ์แล้วแน่ให้โบสถ์เฮาแล้ว
ครับผมสาธุสาธุกำลังสิตั้งกองกฐินเนาะปรึกษากันอยู่
สาธุ
สิออกพรรษาแล้วนี่ครับผมก็ FC ก็อยากร่วมบุญร่วมคุณก็ติดต่อมาหาแม่ชีลึกลับนะครับเด้อ FC ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มี ตัวเลขอีหยังเนาะครับเนาะเพราะว่า เอามาของมามอบให้ซื้อครับ FC ครับ เอาของมามอบให้น้องไปซื้อเนาะครับเนาะ สองครั้งที่เป็น
เอาบอกเพิ่นเนี่ย
ครั้งที่สองแล้ว
บอกเพิ่นเนี่ยตัวเลขอ่ะ เอา454ไปซื้อลอตเตอรี่ไป
โอ้เอาซี่หาซี่ติแม่โอ
ถ้ามัน้เป็นเลขท้ายรางวัลที่2ที่3ที่4ประมาณไป
ครับผมเอา454เด้อครับเด้อคุณแม่เพิ่นว่าเอาไปเป็น
อันไปขอองค์หญิงได้
โอ้ครับผม
ท่านบ่ถือกะอย่าว่า กัน
ครับเฮาเฮ็ดบุญนำกันแล้วเนาะแม่เนาะ
ผู้ขอนี่ก็สิไปซื้ออยู่นี่ มีเงิน100จะไปซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่
โอ้ครับผมเอาซื้อลอตเตอรี่ไว้
454 5มันเป็นเลขท้าย3ตัว
อ้าว454 เด้อครับเด้
ตัวหน้าตัวหลัง
อตัวหน้าตัวหลังพร้อมบ่แม่
บอกว่าถือ
ครับผม เอา
ไป
สำหรับบ้านเลขที่ของน้องนุกะ เนี่ยก็เนาะ
นำ
103นะครับเด้อ FC ครับ
นั่นละ
อันเก่า
อันเก่า
ซื้อเลย 03
103 031เนาะแม่เนาะ
ฝันว่าไปมองเก้าอยู่จังมันเจียวเก้าตัวใดมา
โอ้ครับ
903 905 908 902 จังมันเจียวเก้าตัวใดมามันออกปีกาย
ผมมาละ มันหลายเก่าแต่ละแม่
ฮะ
หลายเก่าแต่ละ
บ่แมนวังหันแม่กับฝันได้ทั้งล่างทั้งบนบุญละแม่บ่เอาแม่ว่านบ่ออก
โอ้ครับแม่ฝันได้ตัวใดแม่
ได้4664ได้อีหยังเหรอได้12นี่ละ
โอ้
ขอน้ำองค์หญิงละ
เต้ ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวแม่
โอ้ยได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเปลี่ยนใจไปเอา56
โอ้
งวดนี้องค์หญิงให้แล้วเอาโลดตัวหน้าตัวหลัง
ตัวใดก่อนแม่
454พ่อไหวก็ซื้อเลย
ครับ454ครับ FC ครับซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อ FC ครับ
ท่านบ่ถือกะยาไล่สดมาดายาย
ครับผม
อย่าเมาอย่าเมายายยอมเด้อ
<laughs> เอายายย่อมนะครับเด้อเพิ่นให้มาแล้วไปขอกับองค์หญิงมามันมาว่าซั่น
โทรหาผู้นี้ผู้ที่พาน้องนุไปตาม
มื้อนี้สิมามอบของให้กับ น้องนุทั้งคุณยายเพิ่นก็เลยว่า
เป็นไผก็เอารถ
ได้เลขมาเนาะครับเนาะ
มามืออื่นนี่ก็ดีคือกัน
งวดวังหันเพิ่นก็ให้2กับ 1กันยายเลยว่าเอาหยังเราองค์หญิงเอา12บอกอุ้ยบ่มัก12ข่อยว่า
อืม เออ เออ
เด้อ
บ่มัก12
ท่านสิโทร
เออ
โอ้บัดเพิ่นให้เพิ่นบ่เอา
ให้แล้ว
บ่
อืมบัดโตเพิ่นบ่ให้เพิ่นไปเอา
นี่ล่ะ ไปซื้อ11 บนอย่างเดียว
หาบอก
โอ้
บอกว่าบอกมือ
โอ้ยเหลือใจเจ้าของ
<laughs> ก็เหลือใจเจ้าของว่าซั่นคุณแม่ยอมครับ
งวดนี้เอาคัก
สิได้มา
ครับผม
ๆเพิ่นให้คักๆเอาแล้ว
ให้เอา
ให้เขา
จักสิเป็น
แล้วอันบ่
หารถมา
เลขท้ายตัวหน้าตัว
อืม
ให้เขารถจอดลง
หลังบ่จัก
ครับผม
จักสิเป็นเลขล่างเลขบนบ่จัก
ให้เขารถมาจอด
ให้พิจารณาเอาเนาะแม่เนาะ
ให้พิจารณาเอาผู้ซื้อ
ครับผมเอา
เพิ่นให้สั่นล่ะ
ครับได้มาจากองค์หญิงมื้อนี้มามอบของให้น้องนุนะครับเด้อ FC ครับอืม
ข่อยก็ฝันเห็นไปแต่หมองเก่า
นี่เขา
เออ
จักเก่าตัวใดสิมา
เอาไปใส่การใส่
อ๋อบ่เป็นตัวนี้บ่แม่อยู่คือนี่บ่
ว่า
อันก็แล้วแต่สิ
เขาขี่ของ
อืม
พิจารณาเอา
เขาเล่เล่
เต้
รถเขามัน
อ๋อครับ
บ่ไม่เป็นไรพ่อขี่ได้
เอา
แต่ว่าในใจแม่แม่สิซื้อ72ลาง
เอา บ่ได้ตัวนึงบัดสิไปซื้อตัวนึงอีกแล้วบัดนี้
เอาอันนั้นมันเป็นลอตเตอรี่
โอ้ติก็ซื้อลอตเตอรี่ตัวนั้นแม่เนาะ
3ตัวหน้าตัวหลังอ่ะน่ะ
โอ้ เอาสนะสามตัวหน้าตัวหลังนะ
บ่สั่งก็เป็นรางวัลที่2ก็ว่าบ่ได้ที่100,000ผู้นี้ 200,000ผู้นี้หั่น
โอ้ติ ป้าตัวใบหนึงอ่ะ
ห้ามันถือ
ใบหนึง200,000ติแม่
ใบ200,000หมดแล้วรางวัลที่2ลอตเตอรี่
โอ้โห โอ้เนาะครับเนาะ454
เออ
เอา แม่ยอมเพิ่นว่า454เด้อครับเด้อ อืม พูดน่ะเพิ่นไปยืนค้ำเอวเว้าอยู่ประตูพุ่นนี่นี่
หาลูกพาไปก็ได้ ไปบอกเพิ่
เออ
เอาอีหลีแล้ว
น
เออ
งวดก้อนก็คือกัน งวดก้อนก็เว้ากับแม่เบ้นอยู่ว่า
ยัง
เออ
แม่เบ้น
เออ
82เลข2เลข8คักๆนี่
เออ
บอกมาแล้ว
82 ได้เครื่องเดียว
ครับผมได้ครั้งเดียวติแม่
ได้เครื่องเดียวซื้อ 82บ่กลับ28พร้อม
อืม ครับโอ
ลูกสิ้ขี่ไปพุ่นไทยกับพุ่นก็ได้
อืม อืม
ได้ทุกงวด
ครับ
มีเงินซื้อบ่มาเลือกเอาโลดพ่อไหวน่ะ
เอา 454
เออพ่อไหวมาเลือกเอาโลด
ครับ
ฝันแต่นี่ไปฮอดมือออกได้มือละคูละคู
0 031
หืม
ครับ031เห็นบ่
103
103บ่ลูก
103
103นะครับด้วย FC ครับไปฟังกันในค่อยว่า031
จักแล้ว
เอา FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
หามันเอาออกก็บอก มัน อันพ่อไหว มันออกสัญจรมันจะเอาออกไปทั่วเด้
โอ้
วังหันก็ออกสัญจรจังว่ามันเอาออก 46แล้ว
ครับ อืม
ฉันซื้อ56ฉันมัก56
เด้โอ้ครับผม อืม
คันว่าเลขเก่าสิบ่มาบ่12สิงหาก็เว้าอยู่
เอา ครับ
เว้ากับโม
มันละไม้รีบ่แม่
มาอีหลี
อ๋อครับผม
โตเราไปเอา11
ครับ เอา ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้ออันนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญเอาเนาะครับเนาะมื้อนี้คุณแม่เพิ่นก็มอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ
เออพิจารณาเอาเด้อผู้สิซื้อลอตเตอรี่
นี่ก็เอา ครับผมเอา ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
ขั้นถือก็มาสร้างโบสถ์ซอย
ครับผม บวชให้มันแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ว่า ฟังอยู่นั่น แม่ซีหน่อยว่ากินนมให้มันเบิดเด้อว่าซั่น
อืม